ยามบ่ายครับยามบ่าย ท้ายเรือ ลงเบ็ดไม้แรกก็โดนแล้วครับ สวัสดีครับพบกับแก๊งลูกปลา Channel วันนี้ออกกันอีกแล้วนะครับ ยังไม่ได้ชี้เป้าว่าจะไปที่ไหนกัน จะไปลองหมายใหม่ๆหาหมายใหม่ๆกันดูนะครับ กับทิพย์สวรรณหงษ์ครับเจ้าของเรือครับ พี่บี
สวัสดีครับ
ครับ ส่วนนู่นข้างหลัง ไตคิง พี่คิงครับแอดมินแก๊งลูกปลาเหมือนกันอีกคนหัวเรือนะครับ พานุเดชครับคุณต้นพานุเดช
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ เดี๋ยวเราจะออกไป ตกกันนะครับ น่าจะไม่ได้ไกลมากวันนี้น่าจะมีลมหย่อนๆอยู่เหมือนกัน ก็แนวเดิมนะครับตกหมึก สาวขนหน้าดินนะครับเดี๋ยวยังไงก็ ฝากติดตามดูกันแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจากการเตรียมเรือกันก่อน เดี๋ยวเจอกันอีกที
ครับ
เย็นครับเย็นๆปลาหน่อยครับ
ตอนนี้พี่อัด
เสียงเด็กเลยดีกว่า ลูกปลาครับลูกปลา
มาดูกันครับว่าปลาอะไรครับ
โอ้โออุตส่าห์หนีตรงนู้นมา
ตามมาหลอกหลอนฮะตามมาหลอกหลอน
อุตส่าห์หนีตรงนู้นมา
อย่าบอกสีนวลอีกแล้วนะ
จ้าอีกแล้ว ปลาครับปลา ตกลูกปลาได้แค่เต็มครับ ยามบ่ายครับยามบ่าย ท้ายเรือ ลงเบ็ดไม้แรกก็โดนแล้วครับ มีพันกันนิดๆหน่อยๆพี่คิงครับพี่คิง โอ้ตะมะอีกตัวไซส์เดียวกันเลยครับไซส์สวยๆไซส์ประมาณ7 ขีด 8 ขีดได้นะครับ ต่อเนื่องเลยครับ พี่ต้นต่อพี่ต้นต่อ เดี๋ยวดูกันว่าปลาอะไร
ปากยาวนะปาก
อ๋อเสียมครับหัวเสียม ลูกน้อยครับลูกน้อย หัวเสียมครับหัวเสียม
ถ้าเพื่อนๆชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ